พี่น้อง สิพามาหาซื้อ ติ๊บข้าวค่ะ หัตถกรรมพื้นบ้าน แม่หญิง แม่หญิงจักสาน แม่ยิ่งจักสานแม่หญิงจักสาน มาเบิ่งติ๊บข้าวพี่น้อง เป็นของใส่ใน ครัวเรือนเนาะมีหลายอันหลายแนวพี่น้อง สิมาเบิ่งติ๊บข้าวมัน เป็นเครื่องจักสานค่ะ มีของมีกระเป๋า ราคาจะเป็นจังไดเดี๋ยวไปถามมึงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวถามมึงราคากันค่ะ อันนี้ก็สิเป็น หวด เป็นหวดเป็นม้วย และหวดสองสั้น สองสั้น ติ๊บเขา โอ้ตะหักเลย อันนี้เป็นกระจาบใส่ผลไม้เนาะ อันนี้ร้อยยี่สิบ กระจาบนี่จักบาทบุนี่ กระจาบใส่ผลไม้ เครื่องจักสาน จากมีไพ่เนาะพอ อันนี้มันอันใดนี่ อันนี้มันอันนี้ตีมันอันใด มันฝาอย่างนี้พี่น้อง ใจเราเจ้าของร้านมาจักบาทลูกลานี่ จักบาทก็ลูก ห้าสิบบาท อันอันนี้บ่เกี่ยวกันมันบ่กับอันนี้ คนละอันเนาะ เออเป็นฝาปิดตัวนี้บ่ อันนี้ กระจาดห้าสิบบาทพี่น้อง หักพี่เนาะ อันนี้ห้าสิบบาท อันนี้ติ๊บเข่าพี่น้อง อันนี้ติ๊บเข่าค่ะสิมาเบิ่งติ๊บเข่านี่มัน กับติ๊บข้าว อันได้ดีติ๊บเข่าไปวัด ติ๊บเข่าหน่อยไปวัดเนาะ ตรงไหนดีอันนี้สวยเนาะ นี่สวยดี อากาศก็แจ่มใสดีพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานฝนตกเนาะมื้อนี้ฝนบ่ตกค่ะ ทางละเอียดฝนตกค่ะพี่น้องเมื่อวาน อากาศดีอยู่ นี่ค่ะติบเขา อ่อนยังไงนี่ อันนี้ อันนี้ร้อยแปดสิบนี่ไงใส่ละ เนี่ย แต่ว่าอันน้อยๆนี่บ่มีราคาติดพี่น้อง อันนี้บ่มีราคาติดอันนี้ อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้สองร้อยยี่สิบโอ้ใส่ไงเลย
วาดว่าแถวนี้คือของหลายใช่ไหม
อันนี้จักบาทลูก
อันนี้ร้อยยี่สิบค่ะ
อันนี้ร้อยยี่สิบ นะ
เอ๊ะอันนี้อูสามอูร้อยอยู่ไหนก่อน
ร้อยยี่สิบ อันนี้ร้อยแปดสิบ
สามร้อย นี่ดอก
จะมีอย่างไรเขาเจ้าว่า
ร้อยแปดสิบ
สามอูร้อยไหม
นี่จานละร้อยกับอันละแปดสิบจ้ะ
แต่ละร้อย
มาซื้อติ๊บเขา
เอออันนี้จานละร้อยอันนี้แปดสิบบาท
เอาเลย
ส่งนี่ร้อยแปดสิบห้า อืม
ร้อยจ้ะอันนี้ร้อยยี่สิบ
ส่งแปลกๆนี่แน่จับพร้อม
โอ้อันนี้ก็แบบกลาง
ราคาติ๊บเขา
แม่นจ้ะอันกลางนี่ร้อยยี่สิบ
อันนี้ร้อยเก้าสิบ
ร้อยยี่สิบ
ติ๊บเขาพี่น้อง
อันนี้ก็ได้อยู่คนละร้อย
เต่าค่ะปลาประเภทต่างๆ หลากหลาย เป็นร้านเครื่องจักสานพี่น้อง เครื่องจักสาน แม่หญิงค่ะ อันนี้เป็นผ้าโตก ร้อยห้าสิบบาท อันนี้เฮ็ดจากหวายด้วยนี่ อันนี้หวาย มาหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันเนาะ เดี๋ยวมาดูข้างในก่อน เครื่องแนวประดับก็มีพี่น้องประดับประดา
เสียดาวว่ามาไงว่าเสียดาว
เขาก็ไปเรื่อย
เอาไปห่อยไปเขียน ให้เป็นมงคลแก่ชีวิตจองไว้ก่อนค่ะ เลือกไปแล้ว
อยากนอน
อันนี้เป็น นี่ฝาชีบ่เนี่ย สามสิบห้าบาทพี่น้อง ปิดจังสีเนาะ สามสิบห้าบาทนี่ค่ะ ปิดอาหารเนาะ คือฝาชีพี่น้อง ปิดปั๊บ อันนี้ อันนี้สามสิบห้าเลย อันนี้จากการมะพร้าวด้วยนี่ สามสิบห้าบาทพี่น้อง อันนี้ก็น่ารัก อ่ะแต่เนี่ยตะหักเกอันนี้จักบาทเนาะค่ะ
อ่าเป็นชุดกระบุงตังแบบนี้ค่ะร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อ สำหรับแม่ค้าก็เจ้าตน สำหรับแม่ค้า แม่ค้าขายของ อืม นะคะ อันนี้เป็นสั้น สั้นว่าง อันนี้เป็นสั้นว่าง น้ำปูน้ำปลาพี่น้อง ว่างขวดเครื่องปรุงต่างๆ อันนี้ว่างมีด ว่างมีดนั่น มีช่องเสียบมีดนั่นแล้วก็ว่าง ขวด น้ำปูน้ำปลาเครื่องปรุงพี่น้อง มาเบิ่งแนวเล่นทั้งนี้กัน แค่หน่อย
ไอ้นั่นน่ะหนูโหลดมา
แนวเล่นเด็กหน่อยปืน อันนี้คืออะไรเนี่ย คืออีหยังล่ะนี่ ปีบ่ปีเป็ดบ่ มีโหวตมาเป็นไง สัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด ก็สิเป็นโหวต นะ พัด เฮ็ดจากหยังนอนผือบ่เนาะ
ก็ได้เหมือนเดิม
บ่บ่
เอาห้องสอบแม่เอาห้องสอบมันไปจัดแบบ
อืม
ก็จะทำวิดีโอที่ไหน
มาดัดแปลงเป็นแนวใส่พี่น้องเออ
เราฟังว่าก่อนคือทรงพูดอะไร
จ้ะ จากต้นมะพร้าวด้วยนี่
แม่นี่ ก็คือเสียงเขาเป็นก็คือ สมมติเสียง
มีของมีกระตา กระตาสำหรับไปเก็บเห็ด
ก็สอนมาจำได้ไหม
อ่าคือพอดีแท้ เก็บเห็ดผอ เห็ดกำลังออกซื้อกระตาไปเก็บเห็ดก่อนนะ จักบาทกระตาล
กระตานี่ร้อยเก้าค่ะ
ฮะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบ กระตาไปเก็บเห็ดก่อนพี่น้อง หมวกก็มี เขาดงเขาป่า มีหมวกมีไส้ไง ข้างคุณก็เป็นหวายอ่า ปลา ไส้ไง
ว่ามันมีอายอันชื่นก็เลยอันพากันเอาออกจาก
อันนี้เห็นยามกลางคืนเก็บเข่าบ่ค่ะ
เก็บเขาค่ะ
โอ้เพิ่นขยันเด้อพี่น้องละ ยามมื้อเช้าเพิ่นเก็บออกมาข้างนอกเพราะว่าเครื่องจักสานจังซี่มันมันถืกฝนมันสิ มันสิดำเนาะค่ะ มันสิดำ พวกไก่คือกันเนี่ยพี่น้อง ซุ่มไก่ก็มี กระด้ง แนวตากปูตากปลาเนาะแถวนี้เนาะ มีเข่ง หกสิบห้าบาท เอาไปตากปลาแห้ง ตาก แห้ง อันนี้คือสิเป็น เออห้างไก่ก็มีพี่น้อง ห้างเห็ดไก่ไข่ อันนี้เพิ่นย่ำย่ำมื้อเช้าเพิ่นก็สิขนออกมาค่ะ อันนี้เป็นถนนลาดยาง อ่าไปทางนี้สิไป ทางนี้สิไปทางหนองพอกค่ะ เนี่ย ถนนหนองพอกโพนทองนะคะ ร้านนี้กับพิกัด ร้านแม่หญิงจักสานนี่กับพิกัด บ้านบางเง่าค่ะบ้านบางเง่าเนาะ บ้านบางเง่า พี่น้อง ติดถนนลาดยาง แวะได้ค่ะ แวะซื้อได้พี่น้อง สิมาซื้อติ๊บเข่ามือนี่ก็เลยมาแวะเบิ่ง อันนี้สนใจอันนี้ค่ะไปใส่ ไปใส่ผลไม้ เนี่ย นี่ค่ะจองมาไว้สักก่อน เดี๋ยวเป็นสิลดให้อยู่สันอันนี้กระตาจะเอาไปไว้สเก็บเห็ด ฝนตกแล้วคาดว่าเห็ดสิออก จะไปเก็บเห็ดพี่น้อง มีหอดถังใส่เงินพี่น้อง ออมสินเป็นออมสินค่ะ อันนี้ร้อยเก้าสิบ อันนี้เป็นเตา เฮ็ดจากกะลามะพร้าว กะลามะพร้าว เป็นออมสินตะหักแต่ละพี่น้อง เดี๋ยวสิอยากได้อันนี้ไงสิเจ็ดสิบเก้าบาท เป็นออมสินธนาคารมหาเศรษฐี เก็บเงินเหรียญพี่น้องเขาเรียกว่าเก็บเงินเหรียญ ไม้ไผ่ อ๋อก็ดีแท้ คันเก็บได้เต็มนี่มันสิบ่คักเติบอยู่ติ มาหมองเดียว ได้ครบทุกแนวพี่น้อง เครื่องมือหาอยู่หากินอันนี้สวิง ซอนกุ้ง มีแหมีไส้ มีครบทุกอย่างค่ะมีหอดคุสมัยโบราณ คุสมัยโบราณคุ เขาเอิ้นหยังไงนี่ นี่ ผ้าขีดซี่เลยนี่ขังป่าบ่ หาบน้ำ นี่ค่ะ ก็คุแบบนี้แหละใส่ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณพี่น้อง ทุกมือบ่ค่อยมีแล้วได้แบบ หรือสิเอาคุแบบนี้ไปขังป่า เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ กระเป๋า ต่างๆ นี่เบิดพี่น้อง